สมเด็จพระราชาธิบดีฟิลิปแห่งเบลเยียมทรงพบกับน้องสาวต่างมารดาเจ้าหญิงเดฟีน เดอซักเซินโคบวก โกธาเป็นครั้งแรกเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ณ พระราชวังลาเกิน พี่น้องที่ห่างเหินกันได้ทรงแชร์ข้อความแก่สาธารณชนผ่านทางเฟซบุ๊กเพจของสำนักพระราชวังเบลเยียม มีเนื้อหาว่าการพบปะกันอย่างอบอุ่น และเป็นโอกาสดีที่ได้รู้จักกัน และมีเนื้อหาเต็มว่าเมื่อวันศุกร์ที่ เก้า ตุลาคมที่ผ่านมา เราพบกันเป็นครั้งแรกที่พระราชวังลาเกิน ซึ่งเป็นการพบปะกันอย่างอบอุ่น การสนทนาที่ยาวนานและพิเศษทำให้เราได้มีโอกาสทำความรู้จักกัน เราได้พูดคุยถึงชีวิตของพวกเราและความสนใจร่วมกัน ซึ่งความสัมพันธ์ในครอบครัวจะดียิ่งขึ้น เจ้าหญิงเดลฟีนได้รับฐานันดรศักดิ์เป็นเจ้าหญิงแห่งเบลเยียม หลังจากชนะคดีความอ้างเป็นลูกนอกสมรสของอดีตสมเด็จพระราชาธิบดีอัลแบร์ที่สอง กับบารอนเนส ซีบิล เดอซิลิส ลองชองส์ ที่แอบมีความสัมพันธ์มานาน สิบแปด ปี มีข่าวลือหลุดออกมาในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ว่าสมเด็จพระราชาธิบดีอัลแบร์มีลูกกับผู้หญิงคนอื่น ในหนังสืออัตชีวประวัติที่ไม่ได้รับการรับรองของสมเด็จพระราชินีเปาลา พระราชชายาในพระองค์ ในเดือนมกราคม ปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบ สมเด็จพระราชาธิบดีอัลแบร์ก็ออกมายอมรับว่าเป็นพ่อของลูกสาวนอกสมรส อาร์ติส วัย ห้าสิบเอ็ด ปี ต่อสู้กันกับการฟ้องร้องมานานกว่าทศวรรษ โดยในแถลงการณ์จากทนายความของอดีตกษัตริย์ที่เผยแพร่เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมา สมเด็จพระราชาธิบดีอัลแบร์กล่าวว่าได้รับทราบผลตรวจ ดี เอ็น เอ ข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์ ระบุว่าพระองค์เป็นบิดาผู้ให้กำเนิดของนางเดลฟีนโบเอล มิสโบเอลได้กล่าวอ้างว่าสมเด็จพระราชาธิบดีอัลแบร์เป็นผู้ให้กำเนิดของเธอในสื่อครั้งแรกในบทสัมภาษณ์ปีคริสตศักราช สองพันห้า และยังไม่ทันที่สมเด็จพระราชาธิบดีอัลแบร์จะสละราชสมบัติในปีคริสตศักราช สองพันสิบสาม เธอก็ดำเนินการฟ้องร้องทันที แม่ของเดลฟีน นางบารอนเนส ซิบิล เดอซิลิส ลองชองส์ เริ่มมีความสัมพันธ์กับราชวงศ์ในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ในตอนนั้นสมเด็จพระราชาธิบดีอัลแบร์ยังเป็นเจ้าชายอัลแบร์แห่งลีแย